สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอยวอลเลย์หลังจากจบเกมไทยสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งอเมริกาเองแน่นอนว่าก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับ ที่เขาจะสามารถเอาชนะสาวไทยไปได้วันนี้ ต้องเล่นกันถึง ห้า เซต และมีความสูสีคู่คี่กันมากๆเลยครับ ซึ่งหลังจากจบเกมวอชิงตัน ทีมชาติของอเมริกาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับ แล้วก็มีการพูดถึงการเล่นกับสาวไทยวันนี้ พูดถึงทีมไทยของเรานะครับว่า การเล่นกับสาวไทยมีความสนุกมากๆ แล้วเธอก็มีความชอบที่จะเล่นกับไทยนะครับ ซึ่งเธอก็มีการชมทีมไทยว่าเป็นทีมที่มีการเล่นที่รวดเร็ว ตัวเซตเล่นบอลไวมาก จ่ายบอลไว แล้วก็มีเกมรุกเกมบุกกันที่ไวมากๆสำหรับสาวไทย ทำให้เธอจะต้องมีความพยายามที่จะบล็อก แล้วเธอก็ชื่นชมทีมไทยอีกด้วยว่าเป็นทีมที่มีพลังในการเล่นสูง และมีความเชื่อมั่นในการเล่นที่ดีนะครับ เกมในวันนี้จึงมีความสนุกมากๆ หลังจากที่วอชิงตันได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ปลื้มปริ่มนะครับ สาวไทยของเราสามารถเล่นกันได้ดีจริงๆครับในวันนี้ และวอชิงตันเธอก็บอกเลยนะครับว่าเธอชอบเล่นกับทีมไทย